อ๋อสวัสดีครับชัดชัย
สวัสดีครับผมจัดชัยยามจัดจรางามครับ
ครับวันนี้ผมมาที่ค่ายดาบพันสารคามครับ มาพบกับ ชัดชัยครับที่ฟอร์มสวยเหลือเกินไฟสุดท้ายชนะชาละวันมาครับแล้วก็เทรนเนอร์ครับประจำค่ายหันของเกียมครับ เป็นไงน้องไฟล่าสุดเราชนะ ชาละวัน
เวลาวันที่3ครับ
ไว้เป็นไงมีความสุขยังไงที่ชนะชาละวัน
ดีใจดีใจดีใจชนะ
ดีใจครับ
ชนะดีใจชนะ
อ๋อ
ที่ไรที่นี่ครับ
แล้ว อันของเกียมครับแล้วชัดชัยฟอร์มสวยอย่างนี้ทางต้นสังกัดเพชรดีเอาลงรายการวันไหนครับ
วันที่3ครับ3 มีนา
โอ้สามีนาสู้เสือเป็นรายการใหญ่ของเพชรยินดีนี่ราชดำเนิน
3มี ครับผมครับผม
โอ้ถือว่าสุดยอดมากครับความ
ครับ
สวยอย่างนี้ชัดชัย
ครับ
ก็มีรายการต่อ
ครับ
รายการใหญ่วันที่3 มีนาคมที่ราชดำเนินครับ
ครับ ครับผม
เป็นยังไงครับมีความรู้สึกยังไงครับที่ต่อยรายการใหญ่ครับ
ดีใจครับที่ได้ต่อยรายการใหญ่
ดีใจครับ ดีครับ
นี่ ภูมิใจเดี๋ยวก็ดีใจ
ดีใจดีใจ
ดีใจครับ
ซ้อมต้องเต็มที่นะครับต่อยรายการใหญ่
ซ้อมเต็มที่วันที่3
ฝากแอปจี้ครับ
นะ
แน่นอนจันใจครับ
ครับ ครับ ก็อยาก ฝากถึง FC ครับอยากให้ชัดชัยครับที่ฟอร์มสวยชั่วโมงนี้ฝากถึง FC บ้างครับ
ฝากเชียร์ผมด้วยครับ
ฝากเกลมาตัวครับ
ฝาก
แอปจี้ครับแน่นอนใจครับ
แฟนมวย
FC ฝาก FC เชียร์ด้วยครับ
เต็มที่เดียวเลยครับ
ครับ
ซาซาว่าซาซา
จับจี้เดียวเลยนะครับ
จะทำให้
แน่นอนครับ
จะทำเต็มที่
ดีสุดแน่นอน
จะทำเต็มที่
ครับนี่คือผลงานล่าสุดของ ชัดชัยดาบพันสาคามที่ชนะชาละวันมาสวยครับก็มีรายการต่อเนื่องครับติดตามผลงานของเขาครับ วันที่3 มีนาคมครับรายการใหญ่ของเพชรยินดีที่ราชดำเนินครับ